หวัดดีหนมน้า วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานระบบเลือกชุด อย่างแรกนําเข้าไฟล์ที่มีชื่อว่าระบบเลือกชุด .rbxm โดยการกดคลิกขวาที่ Workspace แล้วกด Insert from file หรือนำเข้าจากไฟล์ จากนั้นนำเข้าไฟล์ เมื่อนำเข้ามาแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้เลยว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเรามาดูที่ BillboardGui กัน กด Enable เพื่อแสดงหน้าต่าง Billboard ซึ่งหน้าต่างนี้ทุกคนสามารถแก้ไขได้นะ เดี๋ยวเราจะลองแก้ไขชื่อให้ดู กดคลิกไปที่ชื่อชุด แล้วเลื่อนลงมาเจอคำว่า Text ซึ่งจะสามารถพิมพ์ชื่อชุดเข้าไปได้เลย ต่อไป Image Label สำหรับใครที่มีรูปภาพประกอบชุด สามารถนำมาใส่ได้เลย โดยสามารถนำมาใส่เอารูป ID มาใส่ใน Image แนะนำให้เป็นภาพแบบ 1x2 ต่อไปถ้าจะเปลี่ยนเสื้อกับกางเกงก็สามารถเอา ID มาใส่ได้เลย โดยกดไปที่รูปไอคอนเสื้อหรือไม่ก็กางเกง จากนั้นก็ Copy ลิงก์ของ ID มาได้เลย แล้ววางไว้ใน Shirt Template หรือแผ่น Template เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ส่วนหมวกกับ ID ก็สามารถเอา ID ที่เป็นแค่ตัวเลขมาใส่ในสคริปต์ได้เลย ตามนี้นะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของวิดีโอนี้ เพราะงั้น ปกอะ